ชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับกับดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้า จันทร์นะครับที่ ห้าธันวาคมเรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ดธันวาคม เป็นสัปดาห์ที่ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้น ทั้งดาวเกตและดาวอาทิตย์ทั้งสองดวงต่างทับลัคนาของคุณ นะครับแล้วก็ดาวเจ้าเรือนของคุณเองคือดาวอังคารนะครับได้ไปอยู่ในตำแหน่งที่เป็นประแล้วก็เป็นราชาโชคในดวงเดียวกัน นะครับไปอยู่ในเรือนคู่ครองหุ้นส่วน partner ส่วนดาวศุกร์นั้นอยู่กับดาวพุธคู่ธาตุน้ำในเรือนการเงินและดาวเจ้าเรือนการเงินเองคือดาวพฤหัสก็ยังคงเป็นเกษตราธิบดีอยู่องศากำลังเดินหน้าแล้วนะครับ นั่นหมายความว่าการเงินการทองของชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นน่าจะมีอะไรที่ขยับเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น หรือคุณพอจะมองอนาคตข้างหน้าได้ว่าการเงินน่าจะขยับเปลี่ยนแปลงดีขึ้น อะไรที่มันอืดๆอะไรที่เรารอคอยอยู่ในเรื่องของการเงินน่าจะมีทิศทางไปในทิศทางทิศทางที่ทำให้คุณเองนั้นแฮปปี้กับมันมากยิ่งขึ้น แต่ในสัปดาห์หน้านั้นนะครับวันจันทร์เป็นวันที่จะต้องมีภาระเรื่องงานค่อนข้างที่จะเยอะ นะครับ ต้องลงทุนลงแรงทุ่มเทอะไรบางอย่างให้กับเรื่องของการงานในวันจันทร์ วันอังคารวันพุธนะครับวันอังคารและวันพุธสองวันนี้เป็นสองวันที่แบดลักนะครับโชคไม่ดี ระวังนะครับเรื่องของสุขภาพร่างกาย ระวังเรื่องการขับรถขับราสองวันนี้มีเรื่องให้หงุดหงิดใจเข้ามา เป็นสองวันที่ไม่ควรนัดอะไรที่เป็นเรื่องสำคัญเลยเพราะนอกจากจะฟาวและเฟลแล้วยังทำให้เราเองหงุดหงิดจิตตกด้วย วันพฤหัสนะครับวันศุกร์สองวันนี้ก็ค่อยๆขยับเปลี่ยนแปลงดีขึ้น แต่ก็ยังไม่ถือว่าดีทั้งหมดหรอกครับมันก็ยังมีเรื่องจุกจิกใจหม่นหม่นใจให้เราอยู่ จะมาขยับดีจริงๆน่าจะเป็นวันเสาร์และวันอาทิตย์ วันเสาร์และวันอาทิตย์เป็นสองวันที่ดีในหลายๆประการดีในประการที่หนึ่งคือเราเคลียร์งานบางอย่างที่มันค้างค้างคาคาจากช่วงกลางๆสัปดาห์แล้วมาเสร็จเอาในวันเสาร์ ดีในประการที่สองคือมีเอ่อจะมีข่าวดีหรืออะไรต่างๆในเรื่องของการเงินเข้ามาในช่วงเสาร์และอาทิตย์ สองวันนี้นะครับที่ซินแสหมิงดูไว้ น่าจะเป็นสองวันที่ดีที่สุดในสัปดาห์หน้า ก็คือวันเสาร์ที่สิบและวันอาทิตย์ที่สิบเอ็ดธันวาคมนั่นเอง อย่ากันนั้นเลย <laughs> นะครับชาวลัคนาราศีพิจิกนั้น นะดาวอังคารดาวเจ้าตัวของคุณไปเป็นประเนี่ยระมัดระวังเรื่องของสุขภาพร่างกายในประการที่หนึ่งแล้ว และประการที่สองนั่นก็คือคืออะไร ดาวอังคารที่ไปอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับบางทีแล้วชาวพิจิกชอบคิดอะไรฟุ้งซ่าน คิดอะไรไปในทางลบทำให้ตัวเองยุ่งยากใจหงุดหงิดใจไปเปล่าๆนะครับพยายามมีสติพยายามคิดอะไรที่อยู่บนบรรทัดฐานที่มันทำให้เราเองนั้น แฮปปี้นะครับต้องบอกไว้แบบนี้แหละเพราะว่าดาวมันอ่านออกมาแบบแบบนี้นะครับอีกอย่างหนึ่งที่ชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับดาวเจ้าเรือนการเงินนะครับองศาเริ่มที่จะเดินหน้าผมย้ำอีกครั้งว่าน่าจะกำลังมีข่าวดีอะไรบางอย่างในเรื่องการเงินที่เรารอคอยอยู่ นะครับเรารอข่าวดีรออะไรบางอย่างเรื่องการเงินอยู่แล้วมีโอกาสที่จะสำเร็จที่มันจะได้ใน ตามที่ผมได้พยากรณ์ให้ฟังไปแล้วในสัปดาห์หน้านะครับ ส่วนในเรื่องของความรักในเรื่องของคู่ครองดาวเจ้าเรือนคู่ครองความรักโคจรมาอยู่ในเรือนการเงิน คู่ครองคนรักนำโชคดีในเรื่องการเงินการทองมาให้ ซึ่งก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก นะครับพูดง่ายๆว่าคู่อาจจะนำโชคในเรื่องการเงินมาให้ก็ได้ แต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังดาวเจ้าตัวของคุณเองนั่นแหละไปอยู่ในเรือนคู่และไปเป็นประและเป็นราชาโชค นะครับอย่าไปทำอะไรให้คู่ของคุณเขารู้สึกอึดอัดใจ นะอย่าไปสร้างเงื่อนไขอย่าไปทะเลาะเบาะแว้งอย่าไปสร้างเงื่อนไขอะไรทำให้ตัวคุณเองหรือคู่ครองของคุณนั้นลำบากใจ ระมัดระวังเรื่องหึงหวงอะไรต่างๆที่ทำให้คุณเองนั้นหงุดหงิดกับเรื่องความรักบางอย่างหรือหลายๆอย่างนะครับดาวอังคารที่ไปเป็นประเนี่ยคุณคิดไปเองและทำให้ตัวเองนั้นยุ่งยากใจนี่คือสิ่งที่ผมอยากกระติงและเตือนชาวลัคนาราศีพิจิกเอาไว้ สีที่ถูกโฉลกในสัปดาห์หน้านะครับได้แก่สีส้มสีแสดนะครับแล้วก็ สีส้มกับสีแสดนั้นใช้ในการติดต่อเรื่องของการเงินการทองดีมากไม่ว่าจะเป็นสีของเครื่องแต่งกายเสื้อผ้าหรือกระเป๋าสะพายหรือกระเป๋าสตางค์ ส่วนสีที่นำโชคในเรื่องความรักในสัปดาห์หน้าก็ได้แก่สีฟ้าและสีน้ำเงิน
Contact ในการติดต่อนะครับสำนักมังกรทองซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย LINE Official ID นะครับ masterming หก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  หรือโทร ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หนึ่ง ห้า ห้า หก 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 ขอให้โชคดีสุขเฮงรวยทุกท่านนะครับ